สวัสดีครับเพื่อนๆ สรุปผลการแข่งขันแบดมินตันทีมผสมชิงแชมป์เอเชีย ไทยพบอินโดนีเซียเพื่อชิงเป็นแชมป์กลุ่ม เริ่มจากชายเดี่ยว โอ๊ตสิทธิคมธรรมศิลป์มืออันดับ 33 ของโลก ชนะแอนโทนีซินิกสุกะกินติ้งมืออันดับ 3 ของโลก 2 เกมรวด 21-9 และ 21-12 หญิงเดี่ยว ครีมบุศนันทน์อึ้งบำรุงพันธ์ชนะเกกอเรียมาริสกาตุนจุง 2 เกมรวด 21-18 และ 21-15 ชายคู่ พีมพลันยูขาวสำอาง กับทีมวรพลทองสง่า แพ้ฟาจาอันเฟียนกับโมฮัมหมัดไลอันอาเดียนโต 1-2 เกม 13-21 21-19 และ 16-21 หญิงคู่ มูนาเบญญาภากับอันนานันทการเอี่ยมสะอาด เป็นฝ่ายแพ้ อภิรานีลาฮายู กับซิตี้ฟาเดียลามาฮันติ 1-2 เกม 21-18 16-21 และ 14-21 และคู่ผสม โอโมภัคพลธีรรัตน์สกุล กับจอมแจมพไทยมาศเหมือนวง แพ้ลินอฟรีวันดี้กับพิธาเมนทาลี 18-21 และ 19-21 สรุปผล ไทยแพ้อินโดนีเซีย 2-3 คู่ เข้ารอบ 8 ทีมในฐานะอันดับ 2 ของกลุ่ม มี 6 คะแนน ส่วนอินโดนีเซียเป็นแชมป์กลุ่ม C ชนะทั้ง 4 แมตช์มี 8 คะแนน